ครับ
ค่ะพี่นิพนธ์ตลาดหุ้นไทยเป็น sideway อยู่ตอนนี้นะคะก็ยังยืนลบ4จุดอยู่นะคะ
ครับ ขึ้นแต่แบบเศร้าๆนะ
เศร้าเพราะอะไรคะ
แจ๊สเนี่ยแจ๊สจังหวะแจ๊สเพลงแจ๊สมันจะเป็นเพลงบลูมันจะเศร้าๆแจ๊สไม่ขึ้นไง
อ๋อเพลงแจ๊สเหรอจะให้แจ๊สเหรอ จะเอาแจ๊สป่ะ
ก็นี่เขาเล่นแจ๊สอยู่ไง แจ๊สนี่มันเพลงเศร้านะ
<laughs> จริงเหรอ
จากตลาดมันเลยเศร้าๆเพราะแจ๊สขึ้น
แล้วตรูล่ะแล้วตรูล่ะกรูล่ะ <laughs> อ๋อค่ะ
ทรูก็ยังเป็นถืออยู่นะครับ แจ๊สไม่ต้องไล่ซื้อนะครับ
แจ๊สรอขายอยู่ซื้ออยู่ตอนต่ำ 9
ไม่ต้องไล่ซื้อนะครับอย่าไล่ซื้อวันนี้นะครับพรุ่งนี้ซื้อ9 บาทก็ได้นะครับ เทคนิคบอกอย่างนั้นนะครับ
ซื้อตอน8.80 บาทกันละ
เพราะไม่ถือว่าถ้าใครจะไล่ซื้อตอนนี้ไม่ต้องไล่นะครับ
ค่ะ
พรุ่งนี้ซื้อ9 บาทก็ได้นะฮะคือมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ขึ้นมาแล้วก็ปรับฐานนะครับ
อ๋อ ค่ะ
จะวิ่งไปเลยมันจะจบนะฮะเพราะฉะนั้นมันจำเป้าหมายมันอีกไกลใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
มันจะวิ่งกลับมาที่ค่า average ของมัน
อืม
แล้วก็ พักวันหนึ่งเดี๋ยวก็วิ่งขึ้นต่อนะฮะ
ค่ะ
คือคนที่ใจแข็งๆอ่ะซื้อแล้วถือนะครับ
ค่ะ
ก็จะได้
แจ๊สนี่เป้าหมายทางเทคนิคมันอยู่ที่บริเวณเท่าไหร่คะแนวต้าน
ผมไม่ได้วัดเลยมันทำนิวไฮมันวัดไม่ได้
อ๋อ
มันเป็นหุ้นที่วัดไม่ได้
ว้าวขึ้นมาสูงสุด9.60 บาทเลยนะ
แจ๊สเนี่ย
อืมใช่ค่ะเมื่อกี้
เฮ้ยเอาขนาดนั้นเชียวเหรอ
ไง
9 บาท 25
ตอนนี้มันก็โอ๊ยมันมองดูทรูโทษที <laughs> ตาลายแล้วคุณผู้ชมโอ้ย อ๋อแจ๊ส9.20 บาท25
ทูก็ไปเรื่อยๆนะฮะเป้าหมาย10 บาทใช่ไหม
ทรูนี่เท่าไหร่คะพี่มีเทคนิคไหม
เอาผมดูให้นะครับ
ค่ะ
เอาตัวไหนก่อน
ทรู
เอาทรูนะครับ
ก่อนก็ได้
คือเราให้เรารู้ว่าเราไม่ซื้อหุ้นพวกนี้เพิ่มแล้วนะฮะ
เราขายอยู่
คือทรูท่านี้ไม่บอกเลยนะครับเป็นบอกว่าถ้าขึ้นต่อนะฮะแต่ถ้าเราดูเป็นการดูตาม
ค่ะ
price chart นะครับ
ค่ะ
อันนี้จะเรียกว่า head and shoulder นะครับก็คือว่าเป็นขาขึ้นต่อนะฮะ
ค่ะ อืม
เป็นสองหลักนะฮะประมาณ10.50 บาทนะ
ค่ะ
เบื้องต้นนะครับ สุดแจ๊สเนี่ยผมดูนิดนึงว่ามันดูได้ไหมครับ
ค่ะ
บางทีหุ้นเนี่ยพอมันเป็น sideway up แล้ว
ทรู 10.50 บาทนะ
มันไม่มีอะไรวัดได้นะครับ แจ๊สเนี่ยถ้าวัดแบบ head and shoulder แบบ True เนี่ยนะครับคือมันเลยเป้าหมายไปแล้วนะครับ
ค่ะ
เป้าหมายของมันเนี่ยถ้าวัดขึ้นมามันก็คือจบไปที่8.30 บาทเนี่ยใน step แรกนะครับ
8 บาทแนวต้านนะ
แล้วตรงนี้ถ้าวัดจริงๆมันไม่มีแล้วอะมันเป็นเหมือนกับ
ลอยไปแล้ว ใช่
sideway up ขึ้นลอยไปแล้วอะนะฮะ
มันเปิดไปทุกตัวแล้วใช่ไหมทุกเส้นละ
ซึ่ง ไม่ใช่ปัญหานะฮะ
ค่ะ
ก็คือว่าเราขายมันมีสัญญาณกลับตัว
ค่ะ
ซึ่งผมบอกไปแล้วว่าวันไหนตอนเย็นแล้วมันปิดนะครับอย่างแจ๊สเนี่ยปิดลบสักบาทหนึ่งอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
นั่นแหละที่ขาย
อ๋อ
นะครับเพราะนั้นเราก็ต้องถือลอยไปเรื่อยๆ
ค่ะ
เพราะว่าอะไรเพราะถ้าเราไปขายเราคิดว่ามันสูงแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราคิดว่ามันสูงมาตั้งแต่8 บาท7 บาท9บาท
อืม
ใช่ไหมมันก็สูงไปเรื่อยๆไง เพราะฉะนั้นหนีไม่พ้นที่ต้องใช้สัญญาณกลับตัวในการขายนะครับแล้วเข้าไปซื้อเมื่อมีสัญญาณกลับตัวขึ้นนะครับ
ค่ะ
เราขายตอนมันมีสัญญาณกลับตัวลงเราก็จะได้ส่วนต่างเยอะสุด
ค่ะ
นะครับอันนี้เปลี่ยนนะครับ
อ๋อค่ะ อืมก็ที่พี่นิพนธ์พูดถึงก็คือ JAS กับ True ตอนนี้ส่วน
นะฮะ
CPO แล้วคะเด้งขึ้นมา 42 บาท
ก็เราก็ต้องรู้ว่า44เราก็ต้องขายอีก
อ๋อ
เพราะว่ามันเป็นขาลงแล้วนะฮะ
อืมอืม
มัน sideway up แต่มันหลุดนะฮะหลุดแต่มันก็ไม่ได้หลุด low เดิมที่ 3850 มันขึ้นมามันก็เป็นขายเพราะ
ค่ะ ค่ะ
volume ก็ออกมาอีกแล้วนะฮะ
ค่ะ
volume 3,400อีกแล้ว
อืม
นะครับก็แสดงว่าเป็นแรงขายฮะขึ้นมาแต่ก็เผชิญแรงขาย
ค่ะ
นะครับคือถ้าจะขึ้นไป volume มันต้องพันล้านแล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะถ้า volume 3-4 พันล้านมันก็เป็นแรงขายนะฮะ
ค่ะ อืมค่ะส่วนทางด้านอีกตัวหนึ่งนะคะอินทัชที่มีข่าวคราวเรื่อง big lot มาพี่ทางเทคนิคเสียไหมคะ
อินทัช big lot อะไรฮะ big lot อะไรกัน
big lot ราคาถูกกับกระดานมีข่าวออกมาแล้วค่ะ
อ๋อ ดูวันนี้ดูไม่ดีนะฮะ
ทางเทคนิคนะคะ
ดูไม่ดีนะครับขึ้นมาแล้วเป็น คือไปเจอ double top นะฮะแล้วเจอ doji แล้ววันนี้เป็นตัวสีแดงมันบอกว่าพรุ่งนี้ลงต่อนะ
มันจะถอยเท่าไหร่คะลง
ลงต่อก็มันบอกว่ามันห้ามหลุด83บาทมันไม่ได้บอกว่ามันจะลงไปนะ
ถ้าคนจะรอซื้อก็รอซื้อบริเวณ
มันบอกว่าห้ามหลุด 83บาท ใช่
ต่ำกว่า85
ใช่แล้ว volume หายไปอย่างเงี้ยแล้วค่อยซื้อนะครับ
ค่ะ อ๋อ
ถ้านิสัยนะผมทายนะ
ค่ะ
ให้ผมทายนะ ผมทายนิสัยมันนะ
ค่ะ
ผมว่านะ
อ๋ออินทัชน่าจะถอยไปอยู่ที่ 84
84บาทสลึงฮะ84บาทสลึงฮะ ถ้าผมทายนิสัยนะ ก็ลงได้อีกนะฮะแต่เราต้องดูว่า84แล้ว volume ต้องน้อยกว่าวันนี้นะ
ค่ะ
ไม่ใช่84แล้ว volume มากกว่าวันนี้นี่นะ
อ่าฮะ
อันนี้ลงต่อนะ ครับ
อืมค่ะ
นี่คือวิธีดูทางเทคนิคนะฮะ
ค่ะค่ะ
ก็พอเอาตัวรอดได้นะครับถ้าดูเป็นนะฮะ
อ๋อค่ะ
ส่วน SET Index เนี่ยผมว่า
โอ้
ก็เป็นเหมือนที่เราบอกนะฮะ
ตายหาขึ้นเยอะเลยอืม
คือว่า volume มันน้อยไปนะฮะ
ค่ะ
แล้วเมื่อมันเป็นคลื่น5เนี่ย มันจะเล่นเป็นรายตัวนะครับให้เราระวังแล้วกันว่า
ค่ะ
เราเห็น JAS ขึ้นเนี่ยเราอย่าไปคาดว่ากลุ่มสื่อสารตัวอื่นจะขึ้นด้วย
ค่ะ
คือมันจะขึ้นเป็นรายตัวแล้ว
ค่ะ
นะฮะมันจะขึ้นแต่ JAS อย่างเดียวก็ได้
อืม
แต่ตัวอื่นไม่ขึ้นนะครับ
ค่ะ
หรือถ้าเราเห็นแบงก์ SCB ขึ้นไปทำ new high เนี่ยเราอย่าไปคิดว่า K-Bank new high ด้วย
ค่ะ
หรือถ้าเราเห็นอีตันไทยขึ้นไปทำ new high เนี่ยอย่าคิดว่า CK จะทำ new high ด้วย
ค่ะ
คือมันจะขึ้นแค่รายตัวมันจะขึ้น2ตัวก็ได้แต่มันจะไม่ขึ้นทุกตัว
อืม ค่ะ
นะครับอันนี้เขาเรียกขึ้น5นะครับเป็นขึ้นสุดท้ายของการจบรอบซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าจบเมื่อไหร่ แต่ในทางกลยุทธ์ก็คือว่าตัวไหนขึ้นแล้วมีสัญญาณกับตัวให้เราขาย
แล้วเราจะทำตัวยังไง อ๋อแค่นั้น
ใช่หุ้นตัวไหนที่ขึ้นมาถึงแนวต้านนะครับ ให้เราขายแล้วก็มาดูว่าจะซื้อกลับไหมให้ดู volume ว่า volume ลดไหมอย่างปตท.ผมบอกว่าต้องขายถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าจะไป360ก็เห็น330ก่อน
ค่ะ
ถ้า330แล้ว volume น้อยกว่าวันก่อนเนี่ยอันนี้ก็เป็นซื้อเข้าไปใหม่
อ๋อค่ะ
แต่ปตท.ท่านี้บอกว่าพรุ่งนี้ลงต่อนะ
ท่าไหนฮะ
เช่นวันเนี้ยหลักปตท.ท่านี้พรุ่งนี้ลงต่อเพราะนั้นไม่ต้องรีบซื้อ
ลปตทเหรอโอ้โหลง 335เลยเหรอ
นะครับ
ต้องรอซื้อที่เท่าไหร่อุ้ยขายไม่ทัน
มันไม่รู้ไงครับก็คือว่ามันบอกว่าห้ามหลุด329
โอ้โหไปที่เดิมอีก
ใช่แต่มันไม่ได้บอกว่าจะลงไปนะแต่บอกว่าพรุ่งนี้ปตท.ตอนเช้าอะยังไงก็ต่ำกว่าวันนี้
อ้าย
แต่เทคนิคบอกแบบนั้นนะฮะ
โอ้ สผละคะ
สผบอกว่าต้องดูพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
นี่สผนี่เทคนิคมันดีมากเลยนะคะ
อย่าเพิ่งซื้อครับ สผนะ ก็เราก็บอกให้ขายใช่ไหม165ใช่ไหม เมื่อวันศุกร์ถูกไหมครับว่า 165ก็คือว่ามันเป็นต้องขายมันเป็นแนวต้านย่อยๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ผมดูนิดนึงนะครับสผวันนี้เป็นแท่งเนี้ยนะครับก็ต้องดูต่ออีกแท่งหนึ่งนะฮะวันนี้ไม่เกี่ยไฮแล้วลงมาโลนะครับถ้าพรุ่งนี้เปิดมาแล้วเห็น160นะครับอย่าเห็น
ค่ะ
159.9 นะครับ ถ้าเห็น160จะขึ้นกลับไปที่เก่านะฮะ
ค่ะ159
แต่ถ้าเห็น159นะจะลงมา156เลย
อ๋อสผนะคะ
ใช่ฮะ นี่คือเทคนิคนะมันบอกแบบนี้นะ
แล้วมีเทคนิคตัวนี้ไหมพี่
ตัวไหนฮะ
ไหนไหนก็แล้วเบทำไมมันขึ้นล่ะคะ
อ๋อเบเราเบนะครับเบทำไมมันขึ้นเหรอ ถ้าไปเช็คแล้วว่ามีข่าวหรือเปล่านะฮะ
ถ้าไม่มีข่าว
มันต้องมี
นะ
พวกนี้มันลงสือพิมพ์
เทคนิคเอามีก็ได้มอนเฉลยก็ได้ก็
เทคนิคบอกว่าผ่าน35สิ
35ใช่ไหม
ถ้าผ่าน35ก็ไปเลข4อ่ะ
โอเค
ต้องผ่านก่อนแต่ต้องมีข่าวแล้วก็พรุ่งนี้อันนี้อินไซด์เล่น
แล้วพี่รู้หรือยังข่าวออกมายัง
นะครับ ไม่ต้องสนใจซื้อ เราไม่สนใจไงเราใช้เทคนิคเราไม่สนใจข่าวไงเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแท่งนี้เราแท่งซื้อไง
เบ
แล้วถ้าพรุ่งนี้เปิดมาตอนเช้านะครับ ไม่เห็น35นะครับขายทิ้งเลย
เก็บเบกลับบ้านตอนนี้เลย
ต้องเปิด 35แล้วย่อแล้วก็ใช่ คือเราไม่สนใจข่าวหรอกคุณม่อนมันจะข่าวอะไรนะฮะ
เก็บเบ อ๋อ ไม่ถามพี่เทคนิคไง
ใช่แต่เทคนิควันนี้มันบอกว่าพอวันตอนที่มันขึ้นนะครับแล้วผ่านนะครับผ่านตรง34เราไม่เห็นนะเราไม่ได้ตามตัวนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะพี่
มันขึ้นผ่าน 33.50 บาทอ่ะมันเป็นสัญญาณซื้อตั้งแต่เมื่อเช้านะครับ
จริงๆจะถามพี่ตอนเช้าแล้วลืมอ่ะ
ทำไมไม่ถามอ่ะ
ไอตัวนี้แหละที่ว่า30 บาทว่าเช็คข้อมูลเช็คได้ละ
ผมไม่ได้ตามก็คงมีเรื่องเทคโอเวอร์อะไรกันแหละนะฮะเป็นข่าวซึ่งน่าจะ
ใช่
คือในระดับของธนาคารระดับเนี้ยพรุ่งนี้ลงหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
โอ้แรงมาเร็วมาแรง
แต่ผมรู้แค่นั้นนะแต่ผมไม่สนใจว่าข่าวอะไรแต่ก็ข่าวมันก็รู้อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะว่ามันจะมีทำเคสนี้ดีลนี้
ว่าเขาจะขายออกมา ใช่ไหมฮะเขาก็มาต่อรองกันว่าเขาจะขายราคา40อะไรหุ้นมันก็จะวิ่งขึ้นไปนะ
แต่มันไม่จบมาเป็นปีแล้วนะ เออเออเออใช่ค่ะ
สุดท้ายขายเปล่าก็ไม่รู้ใช่ไหม
ค่ะค่ะแต่เทคนิคมันบอกอย่างนี้
แล้วอาจจะไม่ขายอีกไม่ขายอีกก็ลงมาเล่นรอบใหม่ก็เล่นกันสัก10 รอบแล้วค่อยขายจริง
อืม
ใช่ไหมประเทศไทยมันเป็นแบบนี้ไง
ค่ะ
ถ้าลงสือพิมพ์ไม่ถือว่าเป็น
ค่ะ
inside นะฮะ
อ๋อ
ลงสือพิมพ์บางข่าวมันเป็น inside นะ
แต่ sell on fact นะลงหนังสือพิมพ์ปั๊บตกเลย
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
อืมอืม
หรือถ้าข่าวลงสือพิมพ์ไม่ถือว่าเป็น inside เพราะใช้คำว่าแหล่งข่าว
ตอนนี้ตลาดยังไม่ปิดเก็บเบกลับบ้านลุ้นข่าวพรุ่งนี้
ก็ต้องซื้อมันบอกให้ซื้อนะครับ
อ๋อ
เราก็บอกเอ๊ะรู้งี้ถ้ารู้งี้ก็คือซื้อมันมีความเสี่ยงแต่พรุ่งนี้ถ้าคุณเห็น35สลึงนะมันจบมันขึ้นต่อ
โอ้โหระเบิดระเบ้อเลยใช่ไหม
ครับ ใช่
โอ้โหน่าสนน่าสน
ทุรู้มันเข้า
อืมวอลลุ่มมันเข้าพอดีด้วยใช่ไหมคะ
ผมว่าซื้อไปพรุ่งนี้อย่างน้อยมันก็ได้ขายกำไรอ่ะ
อืมเสียดายอ่ะน่าจะถามตั้งแต่เช้าแล้ว
มันเป็นสัญญาซื้ออย่าไปรู้งี้ ซื้อไม่ทันแล้วนะครับก็เซ็ตก็ปกตินะครับปิดแถวนี้พรุ่งนี้ก็มีโอกาสลงไป
อืมไม่ทันแล้ว
test อีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ที่ 1,600 เอา low นะครับ1608เนี่ยดีที่สุดจะให้ต่ำกว่านั้นนะครับ ถ้าต่ำกว่าก็ไม่เป็นไรนะฮะอย่าต่ำกว่า1,600นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็วิ่งกลับเลยนะฮะคือตลาดหุ้นขึ้นมาแบบเนี้ยอ้อยส้อยแบบนี้ไม่ได้นะครับ
อ๋อ
ต้องขึ้นต่อแล้วฮะ สัปดาห์นี้ต้องเป็นไปแล้ว1,600 1,650แล้วครับ
อืมอืมอืม
จะมาอ้อยส้อยอยู่แบบนี้นะจบนะ
ค่ะ
จบเฮจบเรื่อง
อืมอืม
ขึ้นต่อไม่ได้แล้วนะฮะถ้าแบบนี้อีก2 วันนะ หุ้นไปไม่รอดละ
ค่ะ
นะครับเซ็ตจะไปไม่ได้ละ
อ๋ออ๋อ
จะเป็นโดนขายตลอดละนะฮะ
ค่ะค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเซ็ตจะขึ้นนะครับ ก็ขึ้นซะนะฮะ
อ๋อขึ้นขึ้นซะ
แต่ท่านี้ที่ผมบอกว่า head and shoulder เนี่ยขึ้นมาให้ลดน้ำหนักนะฮะ
ลดน้ำหนักเหรอคะ
เป็นขึ้นบางครั้งผมบอกว่าให้ซื้อถูกไหมครับแต่ครั้งเนี้ยมันขึ้นเนี่ยผมบอกว่าขึ้นแล้วต้องลดน้ำหนัก
ค่ะ
ขึ้นมาแล้วต้องขายนะฮะ
อืมอืม
อย่าเพิ่งกลับไปซื้ออีกนะฮะก็เรียก head and shoulder top นะฮะเป็นท่าจบนะฮะ
เดี๋ยวเพิ่ง อืมถ้ายังไม่ชัวร์ make sure
เป็นท่าจบฮะ มันเป็นท่าจบเกิน
ค่ะ
50% แต่จบที่เท่าไหร่เนี่ย เราจะไม่รู้เราอย่าไปสนใจเซ็ตเพราะหุ้นมันขึ้นไปหลายตัวให้เราสนใจว่าหุ้นของเราตัวไหนมันขึ้นเนี่ยเราก็ทยอยขายไป
อืม
แต่มันบอกว่ามันไปไม่ไกล
ค่ะ โอ้โหหนักเลยนะตอนนี้ลงมาปิดแล้วใช่ไหมคะปิดแล้วใช่ไหมคะ
มันไปไม่ไกลแล้วคนที่ติด ปิดแล้วนะครับ
ตอน
ผมมาที่ฟิวเจอร์นิดนึงนะครับ
ค่ะเชิญค่ะ
พรุ่งนี้ถ้าเป็นวันนี้โอกาสย่อ long 1071 ก็มีนะฮะ
1071
มีโอกาสนะครับห้ามหลุดนะครับ1069นะครับ
ย่อลอง 1069ห้ามหลุด
1069จุดมีจุดด้วย
ค่ะ
1069.7 นะครับ
จุดเจ็ด
ถ้าจะนะครับ ถ้าจะไปต่อเลยพรุ่งนี้ก็เปิดมาห้ามหลุด1071
ค่ะ
นะครับ
1071 ค่ะ
ให้เวลามันสักก่อน10 โมงก่อนตลาดเปิดนะถ้ามันไม่หลุด1071นะลองเข้าไปเลย
อืม อืม
ในกรอบใหญ่ยังเป็น long อยู่แต่ long นี่ก็ที่ผมบอกว่าได้5จุดอะไรเงี้ยนะครับเล่นสั้นๆแล้วเล่นน้อยๆนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะนั่นก็เป็นฟิวเจอร์
แต่ยังไม่ short นะ short ก็ต้องปิดใคร short เมื่อเช้า1077ลงมา1071ก็ต้องปิด
ค่ะ
อย่าไปได้อย่าไปคิดว่า short แล้ว รวยแน่ไม่ใช่นะ
ค่ะ
ตลาดยังไม่ได้ส่งสัญญาณลงนะฮะ
อ๋อ
นะครับ
ค่ะกะเก่ง short นะคะกินคำใหญ่
ใช่
short ทีไรได้ทุกที
ส่วนหุ้นเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเล่นยากมากเลย
ค่ะ
ไม่รู้จะเลือกตัวไหนนะฮะ
อืม
ขายจัดไปใจก็ขึ้น
ค่ะ <chuckles>
ขายจัดไปมันซื้อล็อกเล่ล็อกเล่ก็ลง
เออ
รู้งี้มีจัดกับทูก็ดี
ดีใจกับเธอ
แต่พอพรุ่งนี้นะครับจัดกับทูลง
ค่ะ
รู้งี้มีอีตันไทยก็ดีอย่างเงี้ยคือมันจะเป็นแบบเนี้ยนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
แต่ถ้าเรานิ่งๆนะฮะเราก็รอมีสัญญาณกับตัวแล้วก็ปึ้งเลย
อ๋อตอนนี้เซ็ตมียังไม่มีสัญญาณกลับ
นะครับ ยังไม่มีสัญญาณขายเป็นสัญญาณปรับฐานอยู่นะครับ
อืม
เป็น คือเซตต้องตัดสินใจแล้วนะครับพรุ่งนี้เซตต้อง จริงๆในกฎคือพรุ่งนี้เซตลบได้อีกวันหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แต่ที่ new high เนี่ยเซตไม่ควรลบ2วันนะควรลบแค่วันเดียววันนี้ลบแล้วพรุ่งนี้ควรจะบวก
ค่ะ
นะครับแล้วถ้าจะให้ดีนะครับเซตต้องขึ้นไปที่สูงกว่า1626 1627นะต้องเห็น1627
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้มาไป10จุดก่อนแล้วก็ถอยลงมาก็ได้
โอ้โหเอาอีกแล้วเหรอเปิดไฮปิดโลอีกแล้วเหรอ
ใช่ เปิดไฮก็ต้องขายอีกหรือถ้าปิดโลก็ต้องวิ่งขึ้นไปบวก10จุดแล้ววันรุ่งขึ้นก็ปรับฐานได้ใหม่
ตาย อืม
ผมว่ามันเป็นท่าแบบว่า ท่าแจ๊สอะ
ค่ะ
แจ๊สกับบลูนะฮะมันเพลงค่อนข้างเศร้า
อืม
มันขึ้นแบบเศร้าๆซึ่งหมายถึงว่าหุ้นขึ้นเนี่ยแต่คนส่วนใหญ่ขาดทุน
อืม ค่ะ
ใช่ไหมมันจะดีเฉพาะคนที่อะไรฮะ ที่มีแจ๊สอะ
อืม
ที่มีแจ๊สในหัวใจอะ
มีเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมีกัน
ใช่คนมีแจ๊สในหัวใจมีเพลงแจ๊สในหัวใจเพลงแจ๊สนี่มันแซกโซโฟนนะฮะ
<laughs>
นะครับมันฟังแล้วมันเศร้าๆนะฮะ
แจ๊ดจ๋าแจ๊ดอื
อย่าไปดูเป้านะครับเดี๋ยวมีสัญญาณกับตัวเราก็ขายเราจะไปคิดว่า12บาทอะไรเราอย่าไปเชื่อ
ม ค่ะ
เราดูสัญญาณกับตัวนะครับ
ค่ะ อ๋อแท่งมันยังเป็นแท่งโอเคใช่ไหมสำหรับแจ๊ด
มันยังให้ถืออยู่นะฮะ
อืมอืม แจ๊ดนะฮะ
ครับ
อ๋อค่ะ
ก็ดูพอร์ตเรานะครับ
อืมอืมดู
ดูพอร์ตของเรานะฮะ
ตายตายอิตาเลียนไทยเท่าไหร่พี่
อิตาเลียนไทยปิด8บาท5ตังค์ก็แนวรับนะฮะยังไม่มีอะไรนะฮะ
เหรอ อืม
ยังไม่มีอะไรนะครับ
รับไปได้อีกใช่ไหมคะ
มันเป็นแนวรับ
อ๋อตามเทคนิคนะฮะอย่าเพิ่ง
นะครับแนวรับก็รับไป
stop loss นะฮะ
ใช่ไม่ยังไม่ใช่สัญญาณ stop loss
ค่ะ ตัวล็อกแร่ล่ะคะที่เราคุยกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ล็อกเรนะครับ
ตัวที่ได้บริหารจัดการน้ำอ่ะตัวนี้ค่ะ
ล็อกเรนะครับ
ค่ะ
ผมดูนิดนึงก็ผมว่ารู้สึกจะเป็นถืออยู่เหมือนกันนะครับ
ล็อกแร่ตอนนี้ยืน อ๋อเป็นถือนะคะทุกท่านนี่
วันนี้ดูพรุ่งนี้อีกวันวันนี้เป็นแท่งแดงแล้วก็ เป็นแท่งแดงพรุ่งนี้ห้ามแดงอีกแท่งหนึ่ง
ห้ามแดงเนาะ
พรุ่งนี้ห้ามอย่าลงต่ำกว่า7บาท 30นะครับถ้าลงต่ำกว่า7บาท30ไปรอซื้อที่7บาท5ตังค์
อืมอืม ค่ะ
นะครับ30ตังค์คือซื้อหุ้นตอนนี้ถามว่าทำไมเราพูดเป็นหลักสตางค์อะนะ
ค่ะ
เพราะว่ามันกำไรยากจริง
ค่ะ
มันไม่ขึ้นให้แบบง่ายๆเหมือนเมื่อ ก่อนช่วงเดือนมีนาถูกไหมครับ
ค่ะ
ซื้อปื๊ด 10% 30% มีเต็มไปหมดเลยนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้มันไม่มีละ
10%เดือนหนึ่งนะเดี๋ยวนี้
ใช่เดี๋ยวนี้มันกลายเป็นแบบโอ้ยจะกำไรสัก10ตังค์นี่นะ
อืม
ผมถือ3เงี้ย
ค่ะค่ะ
นะครับมันเริ่มเงินมันน้อยเงินมันน้อย
อืมอืมอืม
ก็ระมัดระวัง
ก็ ระมัดระวังนิดหนึ่งใช่ไหมคะ
เราใช้คำว่าระมัดระวัง
ตอนนี้ข่าวดงข่าวดีที่รอกันก็ไม่มีผลอะไรใดทั้งสิ้น
นะครับ มันไม่เกี่ยวกับข่าวเงินมันไม่มานะครับเราจะเห็นหุ้นต่างประเทศเขาขึ้นกันดีแต่ของเราเนี่ย คือเราอย่าลืมว่าเรา 2-3 ปีที่ผ่านมาเราขึ้นมาเยอะมาก
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็แพงอ่ะ
อืม
มันก็แพงไม่ถึงว่าในนักลงทุนที่เป็น long term เนี่ย
ค่ะ
มันหุ้นไม่ถึงว่าเขากำไรเยอะมากมันกลายเป็นแพง
ค่ะ โอ้พวก long term
สำหรับ คนที่เข้ามาใหม่นะฮะ
เขารอซื้อเก็บต้นปีนะ
ก็อย่าไปต้องมองขนาดนั้นน่ะ
ค่ะ
มองไปแล้วก็ดูไปเป็น step step ไปนะครับถึงเวลาที่เราอย่าไปดูราคาหุ้นนะถึงเวลาถ้ามันจะลงได้สัก100
ค่ะค่ะพี่ อืม
จุดเราก็คิดว่าเราเป็นระยะ medium term
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ขายไป เพราะถ้าลงประมาณ100 150 จุดเนี่ยการขึ้นของหุ้นรอบใหม่เนี่ยมันก็จะเป็นกลุ่มอื่นเปลี่ยนกลุ่มขึ้นอีก
ค่ะ โอ้โฮ
มันจะเปลี่ยนกลุ่มขึ้นตลอดนะฮะ
ค่ะ
แต่ผมคิดว่ามันไม่ได้ลงแบบรุนแรงมากมายนะฮะยิ่งถ้ามันจบแถวๆนี้
อืม ค่ะ
1,650 นะครับ
ค่ะ
ข้างล่างเนี่ยนะครับลงอย่างมากก็ 1,400 1,400 เนี่ยหุ้นบางตัวอย่างถ้าเราถือ
อ๋อ
BGS นะฮะถือหุ้น
ค่ะ
โฮมโปรนะฮะคือหุ้นที่ไม่กระทบกับเซ็ตนะหรือหุ้นบริษัทประกันภัยประกันชีวิตเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อาจจะไม่สะเทือนอะไรเลยอาจจะลงแค่
อืม
5% 10% ไม่ได้เสียหายอะไรกับการลงทุนนะครับ
อืม
แต่ถ้าเราถือหุ้นที่ beta กว้างๆนะครับหุ้นรับเหมานะครับหุ้นของปิโตรเคมีน้ำมันเนี่ยมันอาจจะลงเยอะ นะครับทำนองเนี้ย
ค่ะ
ก็ต้องดูพอร์ตเราว่าเป็นอะไรนะฮะ
ค่ะอ้าวพอร์ตยังมีไทยอยู่อะทำไงอะ
ก็ที่เราบอกแล้วไงว่าวันนี้ยังไงมันก็ยังไม่ขึ้นถูกไหมฮะ
ไอ้หยา
มันก็ไม่ขึ้นไงถูกไหมครับแต่มันก็ไม่มีอะไรนะ
เออก็เทคนิคมันยังโอเคไหมพี่เทคนิคมันอยู่ได้ป่ะ
มันยังไม่ได้บอกอะไรนะฮะ เทคนิคยังไม่ได้มีอะไรเลยยังบอกถือ
ถือนะถือนะ
เป็น sideway up อยู่นะฮะก็ที่บอกเมื่อวานเนี่ยมันลงไป30.50 บาทก็ถือว่าธรรมดา
ค่ะค่ะตัวนี้มันลงสามลึงมั่ง50แต่มันดันมาบาท
วันนี้มันลงไปแค่ 37.5 เห็นไหมครับก็ใกล้เคียงที่ผมบอกนะฮะแล้วมันก็เด้งกลับขึ้นมา
ค่ะ อืม
มีบางโบรกนะครับเขาก็ยืนยันรี
ค่ะ
นะครับว่าเขาให้ราคาเป้าหมาย26เขาให้มาตั้งนานแล้วนะ
เท่าไหร่นะ
ให้26นะฮะผมจะเล่าเรื่อง
อุ้ยให้จากบุ๊กอ่ะ
research ของโบรกให้ฟังนะฮะ
ค่ะ
คือเขาให้ราคาเป้าหมายทางพื้นฐานใน26 แล้วพอประกาศกำไรออกมามันก็โตใช่ไหมครับเขาก็อ้างว่ากำไรโตจากอัตราแลกเปลี่ยน
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นราคาที่ขึ้นมาตรงแถวๆเนี้ยเขาบอกว่ามันขึ้นมาเยอะแล้ว ขึ้นมามากแล้วนะครับแต่เขาไม่กลับไปดูว่าที่เขาให้ราคา26กับมันผิด
อ๋อ ค่ะ
คุณว่าผิดไหมม่อน
ผิด
คือมันต้องยอมรับผิดว่าผมผิดไปแล้วที่ผมให้ราคา
อืม อืมอืมอืม
26เพราะผมไม่ได้รวมกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนเข้าไป
ค่ะค่ะค่ะ
ถูกไหมครับ ผมขอรับผิด
อืมอืม
ต้องเขียนอย่างนี้ก่อนถูกไหมครับ แล้วค่อยบอกว่า แล้วค่อยเขียนตามที่คุณบอกว่าถูกคือคุณเป็น
ก็
research ทำไมคุณมีสิทธิ์มายืนยันในขณะที่มันผิดไปตั้ง 20% นะ
อ๋อ
ราคาที่คุณให้มันผิดเนี่ย
โอ้
นิสัย research บ้านเรานะฮะ
เนี่ย
ไม่ยอมรับความจริงคิดว่าตัวเองเก่ง
ค่ะค่ะอ๋อไม่เขาลืมบวกไงเขาก็พูดถูกแหละ26 บาท
เอาแล้วอัตรากำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนมันเป็นกำไรไหมครับ
เออเออไม่ได้บวกเข้าไปฮะ
มันเป็นไหมฮะ
ไม่เขาลืมบวกตัวนี้ไป
มันเป็นไง ก็เหมือนผมถามว่าท็อปเนี่ยกำไรจากสต็อกน้ำมันมันกำไรไหม
ค่ะ
กำไรนี่ไม่ถึงสิทธิในการจะจ่ายเงินปันผลนะครับ
ค่ะค่ะ
ได้สูงนะครับที่ดู cash flow นะไม่ได้ดูเงินสดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่านะครับบ้านเราเนี่ยต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะ
อืม ค่ะ
ในภาพของ
ค่ะ
research อะไรพวกนี้นะครับคือผิดต้องยอมรับผิดอ่ะ
ค่ะ
ยังมีบางคนเนี่ยให้ราคาสผ102 บาทอยู่เลย
โอ
แล้วไม่ย้อมเปลี่ยน research จนถึงวันนี้ก็ไม่เปลี่ยนยังยืนยันออกมากี่ครั้งยืนยันว่า 102 บาท
แล้วของพี่ให้สผเท่าไหร่
ผมให้เท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผมให้ราคาสผ.เนี่ยราคาพื้นฐานอยู่165
แล้วราคาเทคนิคพี่ตอนนี้ล่ะ
ราคาเทคนิคนะครับสูงสุดไม่เกิน175
มันต่อให้200เอา
200รอนิดหนึ่ง
ใจไม่ได้มีราคาอะไร
ผมให้แค่ของขึ้นของหุ้นที่ลงรอบนี้นะครับ
ราคาจากใจ ค่ะค่ะ
แต่ถามว่าในอีก3ปีเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผมว่าเกิน220
อ๋อสผใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าเราดูพื้นฐานครับมอนทล่าที่ออกมาใช่ไหมครับแล้วก็เงินที่เขาลงทุนไปเนี่ยอีก
ค่ะ
2-3 ปีนะครับที่เราเพิ่งเพิ่มทุนกันไปจำได้ไหมครับ
ค่ะ
อีก3ปีเนี่ยมันจะมีประโยชน์กลับมานะครับเพราะนั้น 220
อ๋อค่ะ เป็นไปได้
300เอาไม่อยู่หรอก
อ๋ออ๋อค่ะค่ะงั้นก็ถือ 2 ปีป่ะ
นะครับ มันไม่จำเป็นต้องเราอยู่กับมันได้อีก2ปีเราบอกอย่างนั้นแต่เราไม่จำเป็นต้องถือมัน2ปีพอเรารู้เทคนิคเราก็ขายแล้วก็ซื้อกลับ
ค่ะ ไม่เหนื่อย
ขายแล้วก็ซื้อกลับใช่มันเป็นไปตามเทคนิค
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะปีนี้ให้สผบริเวณ175ตอนนี้ก็161เมื่อวันก่อนวิ่งมาตุบตับตุบตับ160กว่านะคะ
นะครับ ผมว่า175ก็ในรอบนี้ถ้าขึ้นก็เหนื่อยถ้าวอลุ่มตลาดขนาดนี้นะครับ
ค่ะ อืม
175นี้ก็ต้องยกมือไหว้ทีนะครับแล้วขายไปนะฮะ
อ๋อค่ะค่ะได้เดี๋ยวทำให้ไหว้กันแล้วกัน
นะครับแต่ 200เนี่ย 200เนี่ยผมว่าเป็นราคาที่เป็นไปได้สูงมากนะแต่ไม่ใช่ตอนนี้ฮะ
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
แต่ปีหน้าเนี่ยผมว่า200ก็ต่ำไป เพราะเศรษฐกิจโลกในปีหน้ามันจะเริ่มโตเป็นปีที่2นะครับ
200 ค่ะ
ราคาน้ำมันเนี่ยมันจะไม่เฉื่อยแบบนี้แล้วมันจะวิ่งขึ้นแรงนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ อ่ะได้ค่ะพี่นิพนธ์ขอบคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะค่ะนั่นก็